นอนอยู่อีมุกน่ะบ่
ไม่พกค่ะ
คือได้ไป
นะคะ
ถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ
นอน
ตอนนี้กำลังเสริมสวยกันจะเข้าห้องประชุม
ผู้ใดมีลิปสติกมาทาไหมผู้ใดพกมา
นะบ่มีหอยลิบอันนี้เนาะ
เออ
เอาบ่มีบ่ได้เด้อเนาะ
ว่าเอา
ใช่
บ่เอาบ่
เราเป็นคนปากดำไม่ใช้ไม่ได้มัน
ฮะ
ที่ปากดำ
เสียตัวใดซะ
ไม่ไม่พี่มีอยู่พี่ลืมว่าพี่เอาใส่กระเป๋าอันมา
บ่ บ่ทาลิปเขาก็เอิ้นศพแล้ว
วันนี้หลานสาวจะมานอนเฝ้าห้องรอ คุณป้า
เอาสมบัติเด้อตัว
ให้ไปเลยสามเตียง <laughs> เหมาเลยนะคะน้องออมสามเตียง กิ้งไปเลย
เอาสิกิ่งไงอ๋อ
อันนี้บรรยากาศในห้องพักนะคะ โรงแรมลายทองค่ะ
หือ ก็ออกไปเลยแล้วกับกุญแจออกไปนำ
อืม ถือกุญแจออกไปด้วยนะลูก
แม่นกะกุญแจอันเดียวก็สิเอาไว้นำเฮานี่
เออก็คนที่จะไปสุดท้ายนั่นแหละถือออกไป เพราะว่ามันระบบอัตโนมัตินะ ถ้าหนูถอดปุ๊บออกไปเนี่ยมันจะ
ไฟก็ดับอะดับหมดทุกอย่างเลย
เออแอร์ดับไฟดับ
แล้วสมมติคนบ่ฮู้เนาะถอดออกปุ๊บไฟดับนึกว่าผี
เออ
เออกระเป๋าเขาสวยดีเดะล่ะ
อืม อันนี้กระเป๋าลงทะเบียน ได้กระเป๋าแล้วก็ได้เสื้อ
ทำไมมันรูดซิปยากจังเลย
เสื้อโค้ท อันนี้คือชอช้าง ชอช้างวิ่งหนีซาโซ่ล่ามที
เราไม่ได้เอาอะไรไปหรอวะเนาะ เราไม่ได้เอาอะไรไปหรอวะ
เอาแต่ในกระเป๋านั่นแหละ อุปกรณ์เครื่องเขียนเครื่องเรียนเรานั่นแหละ
ก็เงินไปซื้อเนาะ เอากุญแจรถลงไปนั่งแน่
โอ้บรรยากาศภายนอกสวยมากเลย
เป็นตาฝนตก
เดี๋ยวตอนเย็นเราไปเลาะกันนะน้องออมนะ
นอนอยู่ไหน
นี่แหละจุดประสงค์ของออมิตา
เลาะเมืองอุบลกัน
แม่นจุดประสงค์ที่ออกจากมาคือไปเลาะ
อืมจุดประสงค์ของน้องออมก็คืออยากมาเลาะว่างั้น โอ้สวยมากวิวด้านนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ย มันคืออะไรน้องออม
ไม่รู้เหมือนกัน
มันคืออะไรเอ่ย
กินไปเลยนะบ่ แบบหนูไหม นอนเป็นจังได
แม่น
อ๋อมองไปเห็นตึกนู้นจะเป็นโรงพยาบาลอุบลรัตน์
สั่งเนี่ย อาจจะตกละ
โรงพยาบาลอุบลรัตน์นะคะ คืนนี้หอนอนที่ชั้นสี่ค่ะ สี่ศูนย์สอง วิวสวยมากเลย ดอกคูณกำลังบาน
ชักโครกต้องกดค้างไว้เด้อกะซั้นมันบ่มันบ่ล้าง
ใช่
ต้องค้างไว้นะ
ไปอยากกินของหวานเด้บัด
กินข้าวแล้วย่างอันนึงแดงแดง
แล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนห้องอบรมกันก่อน ชั้นสองค่ะ